แล้วก็ค่อยๆกำหนดที่กายของเรา ค่อยๆหย่อนกาย ค่อยๆคลาย ค่อยๆกำหนดพนมมือขึ้น น้อมจิตน้อมใจของเรา รวมกันแผ่กระแสเมตตาโดยพร้อมเพรียงกัน สเพสัตตา สาทั้งหลายที่เป็น ทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้ง ทั้งสิ้นอเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็น เถิดอย่าได้มีเวรต่อกัน กันเลยอัมพยาปัญชาโหนตุ จงเป็นสุข เถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิ โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มี ทุกกายทุกใจเลยสุขีอัตตานังปริ รันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตน จากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด เดี๋ยวพระสงฆ์เราได้ร่วมกันทำพิธีเนาะ พระสงฆ์ทำพิธี